สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินเชียงใหม่นะครับ จะทำการบินภายในประเทศกลับไปที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ วันนี้ก็จะมีการรีวิวเรา โดยที่วันนี้จะเข้าเราแรกชื่อว่าเรา The Coral นะครับ ที่สนามบินเชียงใหม่ โดยที่เรา The Coral เนี้ยจะอยู่ใกล้ๆกับประตูขึ้นเครื่องหมายเลข หก นะครับ โดยในวันนี้เราจะใช้เป็นบัตร Priority Pass เช่นเดิมนะครับ คู่กับ Boarding Pass นะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะแลกแล้วก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้ฟรีนะครับ ก็เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปชมกันนะครับ ว่าข้างในเรามีอะไรบ้างนะครับ ของที่ The Coral ที่สนามบินเชียงใหม่นี้นะครับ ก็วันนี้เรามาใช้บริการโดยใช้บัตร Priority Pass นะครับ แต่ที่สอบถามพนักงานถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีบัตรหรือว่าไม่ได้มีอะไรก็สามารถเข้าใช้ได้โดยที่เสียค่าบริการ หกร้อย บาทต่อครั้งนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในของเราที่นี่นะครับ จะมีที่นั่งไม่เยอะมากนะครับ มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถือว่าเล็กมากนะครับ เมื่อเทียบกับที่สุวรรณภูมิ แต่ก็พอสามารถที่จะพักผ่อนได้ อันนี้ก็คือถ้าเป็นเมนู à la carte ก็สามารถที่จะสั่งที่พนักงานได้นะครับ แล้วก็เมนูเกี่ยวกับแอลกอฮอล์นะครับ โดยที่บริเวณที่จะเป็นตู้เครื่องดื่ม แล้วก็ของหวานก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีเยอะมากอะไร ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของคุกกี้ แล้วก็พวกขนมเบเกอรี่นะครับ แล้วก็มีที่ปิ้งขนมปัง รวมถึงตรงนี้ก็จะมีเป็นเครื่องกดกาแฟนะครับ ส่วนเมนู à la carte ที่ว่านะครับ ก็จะมีตามนี้นะครับ ก็จะมีเป็นมัสมั่นไก่ มีข้าวผัดไข่ มีสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งนะครับ ซึ่งเมนูก็จะเปลี่ยนไปแล้วแต่แต่ละวันนะครับ ก็สามารถที่จะมาสอบถามพนักงานได้ที่ตรงเคาน์เตอร์นะครับ โดยที่เมนูที่เราสั่งมาวันนี้ก็จะเป็นข้าวสวยกับมัสมั่นไก่นะครับ แล้วก็ทานคู่กับขนมหวานนะครับ แล้วก็น้ำพัน ก็เดี๋ยวลองทานดูก่อนนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะ ก็รสชาติก็ดีเลยนะครับ ก็เขาอุ่นมาร้อนๆ แล้วก็รสชาติอร่อยมากเลยนะครับ สามารถที่จะเข้ามาสั่งกันได้นะครับที่ The Coral lounge และอีกห้องรับรองหนึ่งนะครับ เป็นห้องรับรองของ สายการบินไทยนะครับ ชื่อว่า Thai Royal Orchid lounge นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ จะเห็นว่าเล้าแห่งนี้จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าเล้าของ The Coral ค่อนข้างมากเลยนะครับ โดยที่นี่จะมีที่นั่งหลากหลายโซนเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนอาหารกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ลายอาหารนะครับ เริ่มต้นก็จะมีในส่วนของตู้กาแฟไว้ให้กดนะครับ แล้วก็จะมีตู้แช่เครื่องดื่ม ก็จะมีเป็นน้ำอัดลม รวมถึงโซดาต่างๆนะครับ ตรงนี้จะมีเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แล้วก็มีเป็นเบเกอรี่ของการบินไทย ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นน้ำเปล่าแล้วก็น้ำส้มรวมถึงมีเป็นผลไม้ และถั่วแระนะครับ ส่วนในตู้นี้ก็จะเป็นในส่วนของไอติมนะครับ ตรงนี้เนื่องจากว่าเป็นสนามบินเชียงใหม่นะครับ เขาก็จะมีเป็นข้าวซอยให้ทานได้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น ข้าวกุ้งทอดซอสมะขามนะครับ แล้วก็มีเป็นเมนูอาหารมังสวิรัตินะครับสำหรับผู้ที่ต้องการทานอาหารมังสวิรัติก็สามารถแจ้งพนักงานได้ที่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นลายอาหารทั้งหมดนะครับ ของเราที่นี่ จะเห็นว่ามีขนาดที่ใหญ่กว่าเล้าของ The Coral เมื่อสักครู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าเทียบเท่ากับเราที่กรุงเทพนะครับ และอันนี้ก็คืออาหารที่ผมตักมานะครับ ของเราการบินไทยที่สนามบินเชียงใหม่นะครับ ก็จะมีเป็นในส่วนของข้าวซอยนะครับ ซึ่งเป็นอาหารพื้นเมืองของจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ภาคเหนือนะครับ รวมถึงก็จะมีเป็นข้าวกุ้งทอดซอสมะขามนะครับ แล้วก็หยิบเครื่องดื่มมาเป็นโค้กนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองชิมกันครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็ในส่วนของรสชาตินะครับ ก็ถือว่าอร่อยใช้ได้เลยนะครับสำหรับข้าวซอย แต่ว่ารสชาติอาจจะ ติดทำให้คนทุกชาติกินนะครับ ก็เลยไม่ได้รสชาติเข้มข้นมากนะครับ รวมถึงด้วยตัวเส้นเนี่ยมันจะไม่ได้ร้อนนะครับ แล้วก็น้ำที่ให้ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่ามีการอุ่นร้อนก็อาจจะรสชาติโอเคอร่อยยิ่งกว่านี้นะครับ อันนี้อันต่อไปนะครับเป็นข้าวกุ้งนะครับ ก็รสชาติก็โอเคนะครับ แต่ว่ากุ้งอาจจะไม่ได้สดมากนะครับ ก็โดยรวมถือว่าผ่านนะครับสำหรับเราที่การบินไทยที่นี่นะครับ
แล้วก็ในเล้าของการบินไทยแห่งนี้ ก็จะมีห้องน้ำที่อยู่ด้านในไว้ให้บริการนะครับ ซึ่งในห้องน้ำก็จะไม่ได้มีขนาดใหญ่มากนะครับ
และจบลงแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเราที่สนามบินเชียงใหม่ในวันนี้ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์และกดติดตามช่องด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ